Gold spot ลงทดสอบ 4,400 ดอลลาร์ก่อนดีดกลับหากยืนเหนือ 5,000 ดอลลาร์ไม่ได้ยังไม่ปลอดภัยทองไทยยังได้ลุ้นกลับมายืน 71,000 บาทสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันสามารถติดตามแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับวันนี้อังคารที่ 3 กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ราคาทองคำภาพรวมก็ยังปรับตัวลดลงนะครับแต่ก็มีแรง rebound สลับเข้ามาต้องรอดูนะครับว่าจะสามารถยืนได้หรือไม่ถ้ายืนได้แนวโน้มก็จะดูดีมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันแต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เราเริ่มจากราคาทองคำไทยครับฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเปิดตลาดบวกมา850บาทก่อนอีกชั่วโมงครึ่งถัดมาจะปรับราคาขึ้นลง13ครั้งโดยรวมลดลงไป500บาททำให้ราคาขายทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 71,500 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 71,300 บาทขายราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 72,300 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 69,872 บาท44 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 31.51 บาทต่อดอลลาร์โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำไทยฟื้นตัวราคาทองคำโลกเนี่ยทยอยขายตามแนวต้าน 73,150 แล้วก็ 74,400 บาทแล้วก็รอซื้อที่แนวรับ 70,200 แล้วก็ 68,600 บาทหากราคาหลุด 68,600 บาทลงไปแนะนำตัดขาดทุนนะครับส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงปิดแดนลบต่อเนื่องวันที่3นะครับเมื่อวานนี้ราคาลงแตะ 4,402 ดอลลาร์ก่อนวกมาปิดตลาดที่ 4,661 ดอลลาร์โดยรวมลดลงไป234 ดอลลาร์หรือว่า 4.80% นะครับแต่เช้านี้ราคาที่ rebound ขึ้นมาทดสอบ 4,850 ดอลลาร์ต้องรอดูครับว่าจะสามารถยืนได้หรือไม่อย่างไรก็ตามราคาทองคำได้ rebound กลับขึ้นมาได้ก็ถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าตลาดเริ่มผ่านพ้นช่วงความผันผวนรุนแรงไประดับหนึ่งแล้วนะครับแม้ระยะสั้นราคายังมีความผันผวนอยู่แต่หากราคาไม่ร่วงลงต่ำกว่า 4,600 ดอลลาร์ถือว่าตลาดเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลมากขึ้นนะครับส่วนปัจจัยพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำที่ต้องติดตามก็คือเราดูความคืบหน้ากรณีที่รัฐบาลสหรัฐได้เข้าสู่ภาวะชัตดาวน์บางส่วนตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากสภาคองเกรสไม่สามารถตกลงงบประมาณรายจ่ายได้ทันวันที่ 30 มกราคมโดยสภาผู้แทนราษฎรมีกำหนดจะลงมติครั้งสุดท้ายในวันนี้นะครับตามเวลาสหรัฐต้องมาดูครับว่าผลจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันทาง BLS ได้ออกแถลงการว่ายังไม่สามารถเผยแพร่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมกราคมตามกำหนดเดิมในวันศุกร์นี้ได้นะครับเนื่องจากยังอยู่ในช่วงภาวะชัตดาวน์นะครับต้องรอดูนะครับว่าถ้าคืนนี้สามารถผ่านงบได้วันศุกร์จะมีตัวเลขการจ้างงานหรือไม่นะครับนอกจากนั้นตลาดยังได้แรงกดดันจากข่าวที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่าสหรัฐและอินเดียได้บรรลุข้อตกลงทางการค้าโดยอินเดียจะหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียแลกกับการที่สหรัฐลดภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดียจาก 25 เหลือ 18% ซึ่งข่าวดังกล่าวก็ช่วยหนุนดอลลาร์ให้แข็งมากขึ้นนะครับและก็ลดความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับอย่างไรก็ตามราคาทองคำได้ฟื้นตัวระยะสั้นนะครับจากงานที่นักทุนชาวจีนได้เข้าซื้อทองคำในตลาดเซินเจิ้นโดยซื้อทองรูปพรรณและก็ทองแท่งเพื่อตุนไว้ก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับซึ่งคาดว่าจะช่วยพยุงราคาไว้ได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขเปิดรับสมัครงานใหม่เดือนธันวาคมนะครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้นแตะ 7,210,000 ตำแหน่งจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 7,150,000 ตำแหน่งนะครับหากออกมาตามคาดก็จะกดดันราคาทองคำเพิ่มเติมครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำได้ผ่านการปรับฐานหนักมาได้แล้วนะครับตอนนี้ rebound กลับขึ้นมาได้อีกครั้งซึ่งการปรับฐานหนักรอบนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีในภาพใหญ่ของราคาทองคำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาได้ขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับระยะสั้นราคาทองคำมีโอกาสสร้างฐานราคาใหม่บริเวณ 4,630 ถึง 5,030 ดอลลาร์นะครับหรือว่าราคาทองคำไทยก็ประมาณ 7,500 ถึง 74,500 บาทซึ่งถือเป็นการสะสมพลังเพื่อขึ้นเล่นในรอบถัดไปนะครับด้าน YLG มองว่าวันนี้ราคา gold spot ปรับตัวลงแรงก่อนจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาหลังเข้าสู่ภาวะ oversold ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับวันนี้หากยืน 4,611 ดอลลาร์ได้ต่อเนื่องประเมินว่าราคากำลังเข้าสู่ชุดดีดนะครับอย่างก็ดีหากดีดตัวไม่ผ่าน 5,140 ดอลลาร์ระวังว่าอาจจะเป็นการดีดเพื่อลงต่อนะครับในทางกลับกันหากผ่าน 5,140 ดอลลาร์ไปได้มุมมองเชิงลบจะลดลงแล้วก็ราคามีโอกาสดีดได้สูงขึ้นเพิ่มเติมนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง YLG แนะนำว่าให้เปิดสถานะขายหากราคาไม่ผ่าน 5,140 ถึง 5,061 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากผ่าน 5,140 ดอลลาร์เพื่อไปรอขายในแนวต้านที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับรอซื้อคืนหากไม่หลุด 4,642 ถึง 4,596 ดอลลาร์หากหลุดแนวดังกล่าวสามารถชะลอไปซื้อคืนหากไม่หลุด 4,404 ดอลลาร์นะครับขณะที่ออสซินมองว่าราคาทองคำวันนี้ยังคงปิดลบอย่างต่อเนื่องนะครับราคามีแนวโน้มขาลงส่งไปทำ low ที่ 4,402 ดอลลาร์ก่อนจะฟื้นตัวจากแรงซื้อในช่วงเย็นแล้วก็มีแรงซื้อเรื่อยต่อมาจนถึงช่วงเช้านะครับส่งผลให้ราคามาเคลื่อนไหวบริเวณ 4,700 ถึง 4,845 ดอลลาร์แม้ว่าราคาทองคำโดยรวมยังเป็นขาขึ้นในเทรนใหญ่นะครับแต่ระยะสั้นยังมีโอกาสลงได้ต่อหลัง RSI ใน time frame 4 ชั่วโมงยังคงวิ่งอยู่ระดับ 50 นะครับคำแนะนำวันนี้ผู้ที่ถือของไว้ก็ให้แบ่งขายทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ให้รอความชัดเจนของราคาก่อนที่จะตัดสินใจเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับโดยให้แนวต้านที่ 4,859 แล้วก็ 4,915 ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่ที่ 4,686 และก็ 4,615 ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เรื่องของ commodity ให้รับรายวันที่ 4,787 แล้วก็ 4,762 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 4,937 แล้วก็ 4,962 ดอลลาร์นะครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในคลิปแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion แล้วก็ทางผู้จัดการวิเคราะห์ของทางแคปโกนะครับมาดูกันว่าทั้ง2โบรกเกอร์นี้จะให้แนวโน้มราคาทองคำแล้วก็แผนกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไรบ้างตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ